พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สิบสาม สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสะ หัวข้อ พาหิติยสูตร ว่าด้วยการถวายผ้าพาหิติกา ข้อ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารพระเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า ท่านพระอานนท์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปยังพระนครสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ครั้นเที่ยวบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีภายหลังภัต กลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปยังบุพพารามณปราสาทของมิครมารดา เพื่อพักกลางวัน ก็สมัยนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จขึ้นประทับคอช้างชื่อว่า บุณฑริก เสด็จออกจากพระนครสาวัตถีในเวลากลางวัน ได้ทอดพระเนตรเห็น ท่านพระอานนท์กำลังมาแต่ไกล ครั้นแล้ว ได้ตรัสถาม มหาอมาตย์ชื่อว่าสิริวัฑฒะว่าดูก่อนเพื่อนสิริวัฑฒะ นั่นท่านพระอานนท์หรือมิใช่ สิริวัฑฒะมหาอมาตย์กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชา นั่นท่านพระอานนท์พระพุทธเจ้าข้า ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสเรียกบุรุษผู้หนึ่งมาว่า มาตรัสว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ท่านจงไปจงเข้าไปหาท่านพระอานนท์แล้วจงกราบเท้าทั้งสองของท่านพระอานนท์ด้วยเสียงเกล้าวตามคำของเราว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบเท้าทั้งสองของท่านพระอานนท์ด้วยเสียงเกล้าว และจงเรียนท่านอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญได้ยินว่า ถ้าท่านพระอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอท่านพระอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์รออยู่สักครู่หนึ่งเถิด บุรุษนั้น รับพระราชดำรัสของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้ว ได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ อภิวาทท่านพระอานนท์แล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้กราบเรียนท่านพระอานนท์ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบเท้าทั้งสองของท่านพระอานนท์ด้วยเสียงเกล้าว และรับสั่งมาว่า ได้ยินว่าถ้าท่านพระอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอท่านพระอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ รออยู่สักครู่หนึ่งเถิด ดังนี้ ท่านพระอานนท์ได้รับนิมนต์ด้วยดุษฎียภาพ ครั้งนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จพระราชดำเนินด้วยคชสารไปจนสุดทางที่ช้างจะไปได้ แล้วเสด็จลงจากคชสาร ทรงดำเนินเข้าไปหาท่านพระอานนท์ทรงอภิวาทแล้วประทับยืนณที่ควรสวนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ถ้าท่านพระอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไรขอโอกาสเถิดท่านผู้เจริญขอท่านพระอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ไปยังฝั่งแม่น้ำอิจิระวดีเถิด ท่านพระอานนท์รับอาราธนาด้วยดุษฎียภาพครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้เข้าไปยังฝั่งแม่น้ำอิจิระวดีแล้วนั่งลงบนอาสนะที่เขาจัดถวายณโคนต้นไม้ต้นหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จพระราชดำเนินด้วยคชสารไปจนสุดทางที่ช้างจะไปได้ แล้วเสด็จลง ทรงดำเนินเข้าไปหาท่านพระอานนท์ทรงอภิวาทแล้วประทับยืนณที่ควรสวนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอโอกาสเถิดขอนิมนต์ท่านพระอานนท์นั่งบนเครื่องลาดไม้เถิด ท่านพระอานนท์ อย่าเลยมหาบพิตร เชิญมหาบพิตรประทับนั่งเถิด อาตมาภาพนั่งบนอาสนะของอาตมาภาพแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงประทับนั่งบน พระราชอาสน์ที่เขาแต่งตั้งไว้ ครั้นแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ตรัสถามพระ ได้ตรัสถามท่านพระอานนท์ว่า ข้าแต่ท่านอานนท์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พึงทรงประพฤติกายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง พึงติเตียนบ้างหรือหนอ ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่าดูก่อนมหาบพิตร พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นไม่พึงทรงประพฤติกายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งพึงติเตียนเลย ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านพระอานนท์ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พึงทรงประพฤติวจีสมาจารละถึงมโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ผู้รู้แจ้งทั้งหลายพึงติเตียนบ้างหรือหนอ ดูก่อนมหาบพิตร พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นไม่พึงทรงประพฤติมโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง พึงติเตียนเลยขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์นักข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่เคยมีมาแล้วก็เราทั้งหลายไม่สามารถจะยังข้อความที่ท่านพระอานนท์ให้บริบูรณ์ด้วยการแก้ปัญหา ให้บริบูรณ์ด้วยปัญหาได้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญชนเหล่าใดเป็นพาลไม่ฉลาดไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณาแล้ว ก็ยังกล่าวคุณและโทษของชนเหล่าอื่นได้ เราทั้งหลายไม่ยึดถือการกล่าวคุณและโทษของชนเหล่านั้น ด้วยความเป็นแก่นสาร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ส่วนชนเหล่าใดเป็นบัณฑิตเป็นผู้ฉลาด เฉียบแหลมมีปัญญา ใคร่ครวญพิจารณาแล้ว กล่าวคุณและโทษของชนเหล่าอื่น เราทั้งหลายย่อมยึดถือการกล่าวคุณและโทษของชนเหล่านั้น โดยความเป็นแก่นสาร ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งพึงติเตียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารที่เป็นอกุศลแลที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งพึงติเตียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่เป็นอกุศลเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารที่มีโทษแลเป็นอกุศลขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่มีโทษเป็นอย่างไร ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารที่มีความเบียดเบียนแล เป็นกายสมาจารที่มีโทษขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่เป็นความเบียดเบียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบากแล เป็นกายสมาจารที่มีความเบียดเบียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบากเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารใดแล ย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีกายสมาจารนั้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อม ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารเห็นปานนี้แล สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง พึงติเตียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านพระอานนท์ ก็วจีสมาจารละถึงมโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย พึงรู้แจ้งพึงติเตียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารที่เป็นอกุศลแลที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งพึงติเตียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่เป็นอกุศลเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารที่มีโทษแลเป็นอกุศลขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่มีโทษเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารที่มีความเบียดเบียนแล เป็นมโนสมาจารที่มีโทษขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่มีความเบียดเบียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบาก เป็น มโนสมาจารที่มีความเบียดเบียนขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็มโนสมาจารมีทุกข์เป็นวิบากเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารใดแลย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเจริญยิ่ง แก่บุคคลผู้มีมโนสมาจารนั้น กุศลธรรมย่อมเสื่อม ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารเห็นปานนี้แลสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งพึงติเตียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทั้งปวงทีเดียวหรือหนอ ดูก่อนมหาบพิตร พระตถาคตทรงละอกุศลธรรมได้ทั้งปวงทรงประกอบด้วยกุศลธรรมขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง ไม่พึงติเตียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตรกายสมาจารที่เป็นกุศลแลสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่พึงติเตียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็กายสมาจารที่เป็นกุศลเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารที่ไม่มีโทษแลเป็นกุศลขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็กายสมาจารที่ไม่มีโทษเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนแลเป็นกายสมาจารที่ไม่มีโทษขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็กายสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตรกายสมาจารที่มีสุขเป็นวิบากเป็นกายสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียน ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็กายสมาจารที่มีสุขเป็นวิบากเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร กายสมาจารใดแล ย่อมไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อเบียดเบียนทั้ง ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายของบุคคลผู้มีกายสมาจารนั้นย่อมเสื่อมไปกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญ ดูก่อนมหาบพิตรกายสมาจารเห็นปานนี้แล สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่ ไม่พึงติเตียนขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็วจีสมาจารละถึงมโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่พึงติเตียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารเป็นกุศลแลสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่พึงติเตียนขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่เป็นกุศลเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตรมโนสมาจารที่ไม่มีโทษแลเป็นมโนสมาจารเป็น เป็นมโนสมาจารเป็นกุศล ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่ไม่มีโทษเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนแลเป็นมโนสมาจารที่ไม่มีโทษขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตรมโนสมาจารที่มีสุขเป็นวิบากแลเป็นมโนสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็มโนสมาจารที่มีสุขเป็นวิบากเป็นไฉน ดูก่อนมหาบพิตร มโนสมาจารใดแลย่อมไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างย่อมไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายของบุคคลผู้มีมโนสมาจารนั้นย่อมเสื่อมไปกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญ ดูก่อนมหาบพิตรมโนสมาจารเห็นปานนี้แล สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่พึงติเตียนขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงสรรเสริญการเข้าถึงกุศลธรรมทั้งปวงทีเดียวหรือหนอ ดูก่อนมหาบพิตร พระตถาคตทรงละอกุศลธรรมได้ทั้งปวง ทรงประกอบด้วยกุศลธรรม ขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ น่าอัศจรรย์นักข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่เคยมีมาแล้วข้าแต่ท่านผู้เจริญพระอานนท์กล่าวภาษิตนี้ ดีเพียงใดเราทั้งหลายมีใจชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ด้วยพระสิทธิ์ของท่านพระอานนท์นี้ข้าแต่ท่านผู้เจริญเราทั้งหลายยินดีเป็นอย่างยิ่งด้วยพระสิทธิ์ของท่านพระอานนท์อย่างนี้ ถ้าว่าช้างแก้วพึงควรแก่ท่านพระอานนท์ไซแม้ช้างแก้วเราทั้งหลายก็พึงถวายแก่ท่านพระอานนท์ ถ้าม้าแก้วพึงควรแก่ท่านพระอานนท์ไซ แม้ม้าแก้วเราทั้งหลาย ก็พึง ก็พึงถวายแก่ท่านพระอานนท์ ถ้าว่าบ้านสวยพึงควรแก่ท่านพระอานนท์ไซ แม้บ้านสวยเราทั้งหลายก็พึงถวายแก่ท่านพระอานนท์ ก็แต่ว่าเราทั้งหลายรู้อยู่ว่านั่นไม่สมควรแก่ท่านพระอานนท์ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ผ้าพาหิติกาผืนนี้ยาว โดยยาวสิบหกศอกถ้วนโดยกว้างแปดศอกถ้วน พระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่า อชาตศัตรู เวเทหิบุตร ทรงใส่ใน คันฉัตรทรงมาประทานแก่ข้าพเจ้าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านพระอานนท์โปรดอนุเคราะห์รับผ้าพาหิติกานั้นเถิด ดูก่อนมหาบพิตรอย่าเลยไตรจีวรของอาตมาภาพสมบูรณ์แล้วขอถวายพระพร ข้าแต่ท่านผู้เจริญแม่น้ำอิจิระวดีนี้ท่านพระอานนท์และเราทั้งหลายเห็นแล้วเปรียบเหมือนมหาเมฆยังฝนให้ตก เบื้องบนภูเขาภายหลังแม่น้ำอิจิระวดีนี้ย่อมไหลล้นทั้งสองฝั่ง ฉันใด ท่านพระอานนท์ก็ฉะนั้นเหมือนกันจักทำไตรจีวรของตน ด้วยผ้าพาหิติกานี้และจักแจกไตรจีวรเก่ากับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายเมื่อเป็นเช่นนี้ทักษิณาของเราทั้งหลายนี้คงจักแพร่หลายไปดังแม่น้ำล้นฝั่งฉะนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านพระอานนท์โปรดรับผ้าพาหิติกาเถิด ท่านพระอานนท์รับผ้าพาหิติกา ลำดับนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ตรัสอำลา ท่านพระอานนท์ว่าข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญเราทั้งหลายขอลาไปในบัดนี้เราทั้งหลายมีกิจมากมีกรณียะมาก ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่าดูก่อนมหาบพิตรขอมหาบพิตรทรงทราบการอันควรในบัดนี้เถิด ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงชื่นชมภาษิตของท่านพระอานนท์แล้ว แล้วเสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับทรงถวายอภิวาทท่านพระอานนท์ ทรงกระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับไป ลำดับนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จกลับไปไม่นานท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลถึงการเจรจาปราศัยกับพระเจ้าปเสนทิโกศลทั้งหมด แด่พระผู้มีพระภาค และได้ ทูลถวายผ้าพาหิติกานั้นแด่พระผู้มีพระภาคลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเป็นลาภของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงได้ดีแล้วหนอที่ท้าวเธอได้เห็นท่าน ที่ท้าวเธอได้เห็นอานนท์และได้ประทับนั่งใกล้อานนท์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วภิกษุเหล่านั้นพากันชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคจะนี้แล จบ พาหิติยสูตรที่แปด